หิมะกำลังตกเลยค่ะ ที่บ้านของอัญชันที่ออสเตรียนะคะ ขาวไปหมดเลย เห็นไหมคะ นี่ในตัวบ้านระเบียงบ้านข้างนอก เห็นไหมคะ ขาวไปหมดเลยค่ะ บนหลังคาก็ขาวนะคะ ตกมากเลยค่ะ ที่ประเทศออสเตรียนะคะ เมืองอัปซัม จังหวัดทิโรล ใครมาเที่ยวได้นะคะ มาเล่นหิมะเนาะหิมะกำลังตก ใครอยากมาก็มานะคะ เดี๋ยวจะเป็นไกด์พาเที่ยว แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ